บอกชื่อนามสกุลนะคะถึงว่าจะได้
ฉันชื่อนงลักษณ์ อัครคุณานนท์
นงรักอัครคุณานนท์
ปัญหาชีวิตคือ
ลูกหล่นไปคนหนึ่งอยากให้ลูกไปเกิด
ลูกหลุดครับหลวงพ่อ
ลูกหลุดไปคนหนึ่ง
ลูกหลุดอยากให้ลูกไป
หลุด
ให้เกิดครับ
เกิด
ค่ะ
แล้วมีปัญหาอะไรบ้างในชีวิตตอนนี้
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
อ่า ท่านเทวดา
สุขภาพมีปวดหัวเข่าข้างขวา
เด็ก เด็กแท้งเองโดยธรรมชาติ อยากจะให้ไปเกิดจะทำไงได้บ้าง
จะให้ไปเกิดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
จะให้ไปกันแล้วใช่ไหมหนอ
ใช่แล้ว
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมเล่าเอ่ย
ใช่ใช่
บวชให้เลยสิบห้าวันแล
สิบห้าวันโอเคเปล่า
โอเคค่ะ
สิบห้าวันโอเค
ชายหรือหญิงกันเล่า
พอจำได้ไหม
ลูกหญิงค่ะ
ลูกหญิง ลูกหญิง
ได้หลวงตา
อ่า ทำไมเธอถึงแท้ง
อืมหนูขี้เกียจนะคะ
เขาขี้เกียจ
ขี้เกียจ
ขี้เกียจ ขี้เกียจเกิดเป็นคน อ่า แล้วทำอะไรเข้าบ้างหรือเปล่า
ไม่ได้ทำเลยหนูเล่นกันเฉยๆ
ไม่มีปัญหา ไม่ได้ทำอะไรเลย
เล่นกันเฉย
อ่า อ่า แสดงก็เป็นเด็กดีใช้ได้
เป็นเด็กดีจ้ะ
อ่า โอเค เขาอยากให้ไปเกิดแล้ว
ไปจ้ะ
แล้วลูกหญิงชื่ออะไร
อ่า บอกชื่อมาเลย
ชื่อนาลีรัตน์จ้ะ
นารีรัตน์
นารีรัตน์
จ้า
กินอะไรบ้าง
กินให้หลวงตา
ว่าไป
กินกระเพาะปลา กินกระเพาะปลา
กินอะไรนะ
กระเพาะปลาค่ะหลวงพ่อค่ะ
กระเพาะปลา
จ้ะ
รู้จักเขาป่ะ
รู้จัก
อ่า
กินหน้าหน้ากินกระเพาะปลากินหน้าหน้ากินผัด
จัด
กินราด
ซีอิ๊ว
กินราดหน้า
กินก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะหลวงตาไม่ใส่พริกจ้ะไม่ใส่ผักจ้ะ
อ่า อ่า อ่ากระเพาะปลาเด็ก อาหารเด็กตามนี้
จ้ะ
ตามด้วย น้ำหนมเซเว่น
ได้ค่ะเอาซาลาเปาด้วยนะคะเอาแซนด์วิชด้วยค่ะ
อ่า โจทย์ เสื้อผ้าบอกไป
เสื้อผ้าเอาชุดนางฟ้าค่ะ
เป็นทหารเหรอ นางฟ้าเหรอ นึกว่าชุดทหาร
ชุดทหารไม่เอาค่ะแดดร้อนค่ะ
นางฟ้า ปล่อยสัตว์
ปลาค่ะหลวงตา
เอาอะไร
ปลาหาของสามตัวกบสามตัวจ้ะ
ขมสาม กบสาม
ๆกดสาม
สังฆทานหนึ่งชุด
จ้ะ
อ้าว บวชให้เมื่อไหร่
วันที่สิบแปดเมษาค่ะ
สิบแปดเมษาเริ่มงาน ตามนี้
จ้าหลวงตา หลวงตาหนูอยากไปเกิดเป็นพนักงานแบงก์อ่ะ
พนักงานแบงค์
อ่าพนักงานแบงค์
จ้า
หน้าฟอนต์หรือเปล่า
จ้า
อ่า ไปยืนอยู่หน้าโต๊ะหน้าตู้ใช่ไหม
จ้า
อ่า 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 บอกไว้ด้วย จดไปด้วย ว่าเขาจะเป็นพนักงานธนาคาร
ธนาคารธนาคารเลย
อธิษฐานให้เขาด้วย เวลาวันส่งไป แล้วก็ยังยุบธนาคารอยู่แล้วจะไปเกิด
แต่ยังไม่ยุบหลวงตาตอนนี้ยังไม่ยุบหรือจะเป็นรุ่นบุกเบิกจ้ะ
อ๋อ อ่า พนักงานธนาคารแบงก์แล้วกันตามนี้
จ้ะ
ธนาคาร
จบไปได้
หลวงตาน่ะไม่รู้เรื่องในของธนาคารเหมือนหนูหรอก
น้องเขาบอกว่าหลวงตาไม่รู้เรื่องข้างในแบบว่าการทำงานของธนาคารนะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เขา
ไม่เขาจะยุบแล้วเขาไม่มีธนาคารเขาจะมีแบบว่าซื้อขายกันก็ กด แลกกันไป
อย่างนั้นก็เหอะยังไงมันก็ต้องมีคนที่บริหารและทำหลวงตา
อ่าอ่าศูนย์กลางใช่ไหม
ใช่ค่ะมันไม่ได้ยุบหมดเลยปิดเนี่ยปิดอย่างนั้นไม่ใช่หรอกหลวงตา
อ่าอ่าอ่า โอเคโอเค
มันก็ต้องมีคนประสานงานและรู้เรื่องเกี่ยวข้องกับทุกอย่างในนั้นเก็บข้อมูลทุกอย่างหลวงตา
ฮะ ต้องมีสำนักงานให้คำแนะนำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคเข้าใจละ
แล้วถ้าไม่มีคนแนะนำเกิดขัดข้องขึ้นมาแล้วไปหาใครอะหลวงตา
อ่าเป็นสำนักงาน แบงก์ชาติแล้วกัน
ใช่ค่ะแบงค์อะไรก็ได้ค่ะที่มันทำได้และมีเงินนะคะ
อ่า พอแบงก์ทั่วไปมันจะไม่อยู่แล้วจะมีแต่แบงก์ชาติ
หลวงตาอย่าไปอวยพรเขาแบบนั้นสิ
<laughs> ไม่ตามความเป็นจริงโลกเขาเปลี่ยนไปแล้ว
โลกเปลี่ยนไปก็จริงแต่ยังไงความเดิมก็เดี๋ยวก็กลับมาหลวงตาเชื่อหนูเถอะหลวงตาคอยดูนะ
อ่าอ่า น่าจะเป็นอย่างนั้น
ใช่มนุษย์นะมันก็หลงไปแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็จะกลับของเก่ามาเหมือนเดิมหลวงตา
เดี๋ยวนี้เมืองจีน เดี๋ยวนี้เมืองเดี๋ยวนี้เมืองจีนเขาไปซื้ออะไรเขาก็เอาหน้าอย่างเดียวใช่ป่ะแล้วกดปุ๊บเงินมันก็ตัดไปแล้ว ปุ๊บไปซื้ออะไรเนี่ย ถ่ายหน้าปุ๊บเงินหักให้ไปเลย
ใช่มันก็จะดีไปแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะกลับมาระบบเหมือนเดิมหลวงตาเขาไม่เชื่อคอยดูหนูนะ
อ่าโอเคอาจจะเป็นอย่างนั้นอาจจะมีการปลอมหน้าปลอมแปลงกันใช่ไหม
ใช่ค่ะหลวงตามันจะไม่ดีเดี๋ยวก็จะกลับมาเป็นระบบเดิม
ใช่เดี๋ยวไปใส่หน้ากากก็ได้ใช่ไหม
ใช่แล้วทุกวันนี้ศัลยกรรมอ่ะหลวงตา
เออ
แล้วหลวงตาเหี่ยวย่นตัวนี้แล้วไปดึงให้ตึงทีนี้มันก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วใช่ไหมถ้าหลวงตาอยากได้หน้าเหมือนคนนี้หลวงตาก็ถ่ายรูปคนนี้ไปไปให้เขาศัลยกรรมหลวงตาก็ทำได้แล้ว
อ๋อคือมันมันมันพูดง่ายมันหลอกมันหลอกกันได้ง่าย
เห็นไหมมันจะเข้าไประบบเหมือนเดิมเลยหลวงตา ใช่ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วเดี๋ยวมันจะเข้าไประบบด้วยด้วยเหมือนเดิมเหมือนเดิมหลวงตาเชื่อหนูเถอะ
อ่าอ่าเชื่อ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 
เดี๋ยวมันจะกลับมาเหมือนเดิม
ตอน ตอนนี้ยังยังไม่ยืนยันยังไม่ confirm
ใช่ค่ะสักพักเถอะเดี๋ยวมันจะกลับมาหลวงตา จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมระบบเหมือนเดิมมันจะกู้กลับมาเหมือนเดิมมันทำแบบใหม่ได้เป็นไม่แป๊บเดียวหรอกเพราะว่าทุกคนมันจะใส่หน้ากากเข้าหากันแล้วมีแต่ความหลอกลวง
อ่า อ๋อใส่หน้ากากใช่ไหมอ่า
ใช่ค่ะหลวงตา
อ่าเป็นไปได้เป็นไปได้
หนูศึกษามาแล้วหนูไปรู้วงในมาแล้ว
เหรอ ไปฟังเข้ามาแล้ว
ฟังมาแล้ว
อ่าอ่าดีมากดีมากได้ข้อมูล
หลวงตาอย่าให้ความลับรั่วไหลนะ
ความลับไม่ให้รั่วไหล
ไม่ให้รั่วไหลนะอย่ารั่วไหล
อันนี้ไปออกสื่อด้วยทำไงวะ
อย่านะหลวงตาอย่านะเดี๋ยวเขามาเล่นงานหนูฟ้องร้องขึ้นเรือขึ้นศาลอีกลำบากนะ
อ๋อถือว่า ถือว่าไปเอาข่าววงในมาอ่า
ใช่หนูบอกแต่หลวงตานะหลวงตาอย่านะอย่านะ
อ่าไม่เป็นไรบอกเขาไปก่อนแฟนคลับเขาจะได้รู้ล่วงหน้า
เนาะถ้าเกิดเขามาฟ้องร้องหนูทำไงอ่ะ
เออ ฟ้องเธอก็ <laughs> บอกไม่หาเธอเธอชื่ออะไรวะ นารีรัตน์
หลวงตาอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดชื่ออ่ะอย่าอย่าอย่า อย่าอุ้มไว้อุ้มไว้
อ่าเขาเขาไปจับเธอได้ก็ต่อเมื่อเธอไปเกิดแล้ว
เราสองคน เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดหนูเกิดขึ้นมาแล้วมันจำได้แล้วรู้ชื่อที่หนูอย่าอย่าอย่าป้องกันไว้ก่อนป้องกันไว้ก่อนเราอย่าอย่า
อ่าเธอเกิดขึ้นมาเธอใช้ชื่อใหม่ อ่าอ่าอ่าเราต้องไม่ประมาทใช่ไหม
อย่าเปิดเผยข้อมูล เราเรารู้แค่
อ่าอ่าตกลงตกลงตกลงข่าวนี้ไม่ใช่มาข่าวนี้ไม่ได้มาจากนารีรัตน์
อ้าวแล้วหลวงตาพูดทำไม
มันจะได้ยืนยันกันไม่ได้มาจากนารีรัตน์
ลูกหญิงก็ไปเกิดแล้ว
ไม่เป็นไรรัดรัดไม่รัดน่ะรัดทั่วไปมีนอนหนูหนูตัด
หาไม่เจอ
เออใช่ใช่ใช่
นอนหนูออกก็ไม่มีนอนหนูการันแล้วค่ะ
นารีรัตน์ไม่รู้เรื่องนี้
ไม่รู้อ่ะ
อ่าจบไปได้
รับรู้เลยนะคะ
สบายใจ
ถือว่าเป็นโมฆะที่พูดกับหลวงตานะคะเป็นโมฆะ
เออ <laughs> สาธุ
จบแล้วนะคะหลวงตาลาแล้วนะคะไม่มีอะไรในหลวงตาแล้วค่ะ
บ๊ายบาย อ่าขอให้รอดพ้น อ้าวรายต่อไป
อ่าชัชดา
นี่ค่ะคุณแม่
วรรณเวช
ไปตรงนี้เลย
แม่ชีบวชมากี่เดือนกี่ปีแล้ว
บวชได้เดือน